Happy มากกับการเข้า train ในวันนี้ เพราะว่า ด้วยที่เราทำงานมา มันเป็นการเรื่อยๆเอื่อยๆของคนทำงานเนาะพอพี่เจอคอร์สเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ย energy ฉันเพิ่มมากขึ้น
ก็ตอบโจทย์นะตอบโจทย์ทั้งเรื่องเวลาเรื่องความง่ายในการพัฒนาคนมันตอบโจทย์ด้วยว่า ด้วยบริษัทที่ ยังเล็กอยู่ที่เป็น SME เนี่ยซึ่งไม่ได้มีทีมงานที่เป็น training อยู่ข้างในตอบโจทย์ในเรื่องของ การ develop คนตรงนี้ มากๆเลยครับ
หลักๆเลยนะคะ จากเดิมก็คือว่า เรื่องศักยภาพค่ะของตนเองค่ะว่าเราจะพัฒนาตัวเองยังไงให้มีศักยภาพแล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันกับองค์กรนะคะ
การ train ครั้งนี้ทำให้เราได้รู้ว่าทำยังไงเราถึงจะจูน vision ของเรากับ vision ขององค์กรเนี่ยเข้ามาเป็น vision เดียวกัน แล้วมองเห็นเป้าหมายเดียวกันครับ อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยภูมิใจกับการ train ครั้งนี้ว่า มันสามารถเปลี่ยนได้ มันสามารถมองไปในมุมมองเดียวกันหรือเป้าหมายเดียวกันได้ครับ